อาจารย์เห็นอย่างไรที่มีคนบอกว่ารัฐธรรมนูญปี 50 ซึ่งอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ร่าง ผมเองก็อยู่ด้วยกับอาจารย์ บอกว่า ประชาชนสามารถที่จะเสนอตัวหรือตั้งพรรคการเมืองได้ง่าย เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยการตั้งพรรคการเมืองง่ายมาก
ครับ
ถ้าเราเห็นว่า มันเลวไปหมดเลยไม่มีดีสักอันหนึ่ง เราก็สามารถจะเสนอตัวตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาได้
ครับ
แล้วก็แทนที่เราจะเอาคะแนนทิ้งน้ำ แล้วก็เอาไปเหมือนกับประท้วงเฉยๆ แล้วเราก็เสียเงินเขาก็จัดการการเลือกตั้ง เราก็เสียเงินเฉยๆ เราก็ช่วยกันรณรงค์เพื่อไปเลือกพรรคเล็กพรรคนั้น หรือจะพรรคที่เราคิดว่าดีที่สุดหรือเลวน้อยที่สุด หรือจะเลือกพรรคที่เราตั้งใหม่ก็ได้ อาจารย์เห็นอย่างไร
นั่นเป็นทางเลือกเป็นทางออกที่ดีทางหนึ่งครับอาจารย์
อืม
ก็คือว่าถ้า เราเห็นว่าตลาดวันนี้เป็นตลาดของผู้ขาย
อืม
แล้วก็ผู้ขายก็มีรายใหญ่อยู่แค่2ราย
อืม
และนโยบายก็ออกมาประเภทไม่เข้าท่าทั้งคู่สมมตินะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าเราเรียกว่าประชานิยมหรือนโยบายขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็เป็นอะไรที่เรารู้ว่าซื้อไปก็ขาดทุนไม่คุ้ม ก็วิธีการก็คือว่าเราก็ต้องทำตลาดให้มันผูกขาด น้อยลงด้วยการมีพรรคอื่นพรรคที่เราคิดว่าเราอยากจะตั้งขึ้นมา
อืม
หรือนำเสนอนโยบายที่เราคิดว่าใกล้เคียงที่เราอยากได้
ครับ
อาจจะไม่ใช่ คนทั้งประเทศอยากได้แต่คนกลุ่มหนึ่งคิดว่าน่าจะเหมาะกว่าก็น่าจะทำได้นั่นเป็นวิธีนึงครับอาจารย์
อืม
วิธีที่อาจจะดีกว่าเดิมอีก ก็คือแทนที่เราจะให้ตลาดนี้เป็นตลาดของผู้ขายอาจารย์
อืม
ให้เขากำหนดนโยบายแบบขนมหวานไปโดยสบายๆเนี่ย
ครับ
ทำไมเราไม่ช่วยกันกดดันให้พรรคการเมืองเนี่ย มากำหนดนโยบายอย่างที่เราอยากได้
อืม
อย่างนั้นเมื่อจะกลายเป็นตลาดของผู้ซื้อ
อืม
คือถ้าพลเมืองขยันหรือเอาจริงเอาจังมากพอ กดดันให้พรรคการเมืองเนี่ย
ต้องเสนอนโยบาย
ต้องเสนอนโยบายอย่างที่เราอยากจะได้
อืม
ตลาดก็จะเปลี่ยนจากตลาดผู้ขายเป็นตลาดผู้ซื้อทันที
อืม
ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะเป็นพลเมืองที่เราอยากจะเห็นมากกว่าที่จะไปแค่ใช้สิทธิ์โหวตโนแล้วก็จบ
อาจารย์ชัยวัฒน์ว่าไง
ครับทำอย่างไรให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่ว่าการเมืองเก่ามันไม่ดีจะเอาการเมืองใหม่ได้อย่างไรเนี่ย
อืม
นะฮะโดยกระบวนการที่
มันมองไม่เห็นภาพใช่ไหม
มันไม่เห็นภาพ
ว่าเลือกโหวตโนไปแล้วเนี่ยแล้วมันจะได้อะไร
ฮะ
มันจะไปไหนต่อใช่ไหมครับ
และก็นี่เป็นประเด็นที่ทางด้านของ เพื่อนๆที่อยู่ ASTV ต่างๆที่ขึ้นมานะเขาตอบคำถามของคนไม่ได้ทำให้เวลาคนฟังนะเวลาพูดไปเขาเลยใช้คำพูดแบบที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า เอาเราทำแค่นี้ก็กันอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยนะครับก็ขอให้มันเป็นฟ้าลิขิตหรือพรหมลิขิตต่างๆไปกำหนดไปอีกทีหนึ่ง
อ้าวถ้าอย่างนั้นลองไปฟังว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลได้พูดในประเด็นนี้ว่าอย่างไร นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว อย่ามาถามว่าโหวตโนแล้วอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นพันธมิตรไม่สนใจ แต่พันธมิตรเป้าหมายหลักวันนี้เราต้องเดินหน้าโหวตโนลูกเดียวก่อนใช่ไม่ใช่พี่น้อง เราต้องทุ่มเท ชีวิตจิตใจ ทุ่มเทจิตวิญญาณเรา ทุ่มเทร่างกายเรา เพื่อโหวตโนให้การศึกษาประชาชนทั่วประเทศ มีเพื่อนมีฝูง มีพี่มีน้อง มี พี่ป้าน้าอาอธิบายให้ฟังว่าอย่าไปเลือกใคร แต่ต้องออกไปเลือกโหวตโน และอธิบายว่าทำไมต้องโหวตโน เพราะว่าเป็นโอกาสเดียว พี่น้องเป็นโอกาสเดียวเท่านั้นเองที่เราจะแก้แค้นการเมืองสัตว์นรกได้ เมื่อผลโหวตโนออกมาแล้ว เราค่อยเดินหน้าต่อไปวันนี้ จะเป็นอย่างไรก็ตาม ผลจะเป็นอย่างไรก็ตาม ผลมันจะออกมาหลังจากการที่เราเลิกชุมนุม วันที่เราเลิกชุมนุมให้กลับบ้าน แล้วก็ตะโกน กูไม่เสียชาติเกิด
อาจารย์ชัยวัฒน์ครับคุณสนธิบอกว่าไม่จำเป็นต้องรู้ว่าโหวตโนแล้วจะเป็นยังไง เราได้แก้แค้นการเมืองสัตว์นรก อาจารย์ชัยวัฒน์จะว่าไง
ไอ้ตัวนี้มันชัดเจนคือไอ้แนวการที่นำเสนอในฐานะที่นะเพื่อนฝูงนะฮะเราที่ทำงานเรื่องการเมืองภาคประชาชนขึ้นมา เวลาเราจะมานำผู้มีการชุมนุมต่างๆเนี่ยนะครับด้านหนึ่งคือเราต้องเคารพประชาชน เราจะต้องให้ข้อมูลกับประชาชนว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร อีกอันหนึ่งเราต้องเคารพประชาชนก็คือว่าความปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนคืออะไรต้องมาพูด เพราะฉะนั้นเราจะถ้าเราเป็นพูดด้านเดียวมันเหมือนเป็นการสั่งการเราพูดไปโดยที่ไม่เห็นทิศเห็นทาง ซึ่งลักษณะนี้มันเป็นในเรื่องของเป็นผู้นำที่เป็นเผด็จการ มันไม่ใช่เป็นผู้นำของในเรื่องของประชาธิปไตยหรือผู้นำในส่วนของการเมืองภาคประชาชนที่เราจะต้องพูดให้ชัดเจน เราไม่สามารถที่จะเอาเดินไปไม่รู้อะไรเนี่ยยิ่งนำไปสู่ความสุ่มเสี่ยงและเกิดความเสียหายขึ้นมาไอ้อย่างเนี้ย มันแสดงให้ออกว่าสิ่งที่ทาง STV สิ่งที่คุณสนธิพูดไปเนี่ยนะมันเป็นในเรื่องของการที่การใช้อำนาจสั่งการ หรือเป็นการที่เคารพต้องการการปรึกษา แล้วก็นำไปเพื่อให้เห็นชัดเจน และผมคิดว่าที่จริงแล้วเนี่ยยังมีโอกาสนะฮะ
ครับ
ยังมีโอกาสในช่วงตอนนี้ผมคิดว่ากลุ่มทางคุณสนธิกลุ่ม STV เนี่ยน่าจะมีการพูดให้ชัดเจน
ครับ
นะฮะหรือว่าถ้ากลัวว่าปัญหาตอนนี้ก็คือกลัวว่าถ้าเกิดว่าให้ฟังความเห็นมากๆว่ามันมีผลดีผลเสียต่างๆอย่างไรคนอาจจะไม่เชื่อถืออันนี้เขากลัวตรงนี้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็คือว่าตอนนี้ให้ฟังความลูกเดียวสั่งการลูกเดียวให้เป็นการแก้แค้นซึ่งอันนี้ก็ออกมาอย่างชัดเจนนะฮะว่าเป็นตรงนั้น
ครับ ครับ ท่านจรัสว่าไงครับฟังเมื่อสักครู่
ผมอยากจะให้การไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีเหตุผล ไม่ใช่มีอารมณ์ใช่ไหมคือใช้อารมณ์มากก็เราจะเสียเปรียบ ต้องบอกงี้ว่า วันนี้ถ้าเรารู้ว่าพรรคการเมือง นำเสนอนโยบายที่ ไม่เข้าท่า อาจจะเป็นพรรคที่เราชอบอยู่แล้วคิดว่านโยบายมันไม่เข้าท่าอยู่สัก 4-5 เรื่อง หรือยังไม่มีนโยบายที่เราอยากจะได้ ผมคิดว่าที่เราควรทำนะครับก็คือการไป กดดันให้พรรคการเมืองเนี่ยรับวาระนโยบายที่เราอยากจะเห็น
อืม
และถ้าเกิดเขาไม่รับเขาไม่สนใจจะโหวตโนผมก็ไม่ว่านะครับแต่ว่าอย่าใช้วิธีการ
อืม
คือผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยการบอกว่า ไม่เห็นเราอยู่ในสายตาเลยเพราะนั้นโกรธมันแล้วก็ไปใช้วิธีนั้นผมคิดว่ามันเหมือนกับคนในบ้านทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาแย่มาเราก็แย่ไป ไม่ต่างคนต่างก็เสียทั้งคู่ไม่มีใครได้อาจารย์ แล้วก็ผมก็จะมันจะเปิดช่องให้คนที่สามมันได้ขึ้นมา